มาครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นว่าวแอกยักษ์นะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กหน่อยนะครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้ครับก็จะสไตล์แบบ แหลมๆนะครับปีกแหลมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ จะเป็นปีกมนนะครับ ตัวนี้ก็ว่าวจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ แต่จะยังไม่เฉลยนะครับว่า กว้างยาวใหญ่กี่เมตรนะครับ เดี๋ยวจะให้ น้องชาวว่าวนะครับ มาร่วมทายนะครับว่า ตัวนี้ ยาวปีกยาวกี่เมตร ตัวนี้ปีกยาวกี่เมตรนะครับ เพื่อมาชิงรางวัลนะครับ อาจจะเป็น ของสมน้ำหน้าคุณนะครับโอ้สมนาคุณนะครับ ว่าจะเป็นหางว่าวเชือกว่าว ไฟติดว่าวนะครับ เดี๋ยวก็คอยมาร่วมทายกันนะครับว่า ท่านใดจะทายถูกนะครับ เดี๋ยว เราจะเฉลยอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมโครงสร้างไว้นะครับ โครงสร้างไว้ที่จะ ติดผ้าร่มนะครับ ตัวนี้จะติดผ้าร่ม ตัวนี้จะเป็นการติดผ้าร่ม สีชมพูนะครับ ตัวนี้สีชมพูนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองครับ เดี๋ยวรอวาดลายนะครับ เราจะวาดลายใส่ทั้งสองตัวนะครับ สองตัวนี้ครับสองตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะใส่ลายอะไรนะครับ ตอนนี้ยังคิดลายไม่ออกครับ เดี๋ยวก็ฝากพี่น้องชาวบ้านนะครับ ติดตามชมด้วยนะครับ ของทีมงานเสียเนี่ยนะครับว่า ทำเสร็จแล้วนะครับ จะออกมาในรูปแบบใดครับนี่ครับ ดูทีมงานครับนี่ครับทีมงานครับทีมงานที่จะ ติดว่าววันนี้นะครับเนี่ยนี่ครับดูไอ้ตัวเล็กเลยครับนี่ ครับ
เอายกมือโชว์จักรแลหน่อยเร็ว
ครับสวยครับนี่แค่นะครับแค่ปีกลูกนะครับเนี่ย ให้เดาเล่นนะครับตัวนี้ผมสูงประมาณ170นะครับ ยังไม่ถึงนะครับเนี่ยยังไม่ถึงปีกลูกเลยครับ
เฮ้ยหมาน่ารักว่ะ
ว่าวตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบว่า โตมากนะครับโตมากครับ เดี๋ยวยังไงก็ ตามชมตอนต่อไปนะครับว่า จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าแกะเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ว่าวตัวสองตัวนี้ครับ แกะเสร็จแล้วก็จะถอดเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่เก็บนะครับตัวนี้จะถอดเก็บไว้ก่อนนะครับ ถอดเก็บไว้ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็รอประกอบแล้วก็ รอวาดนะครับ แล้วก็ ถ้ามีลมหรือว่าช่วง ใกล้หน้าหนาวเนาะ เราก็จะทำการทดสอบการบิน แล้วก็จะมี วิดีโอนะครับ ให้พี่น้องชาวว่าวได้รับชมนะครับยังไงก็ฝากไปติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้า แอปแดงแล้วก็แอปดำนะครับ เข้าไปชมได้นะครับว่าวของผมก็จะลงคลิปวิดีโอให้ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อาจจะมีการสอนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่า ถ้าอยากรู้อะไรก็
ครับครับ
ถามได้นะครับ แต่เรื่องสูตรนะครับ มัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สูตรว่าวแต่ละตัวนะครับ สูตรไม่ซ้ำก็จำสูตรนี้ได้ครับ แล้วแต่ชอบครับนี่ครับ อันนี้ยังมีรอยขีดนะครับ รอยขีดไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วแต่ไม่มีสูตรเนาะถามพี่ทอนก็ได้ไม่มีสูตรครับ
ไงครับมันขึ้น
เออเอาตามความชอบครับเอาตัวไหนมองว่าสวยไหมครับ
มัน มันเอาแค่ทรงเฉย
เอาแค่ทรงเฉยๆครับดูครับเนี่ยดูให้น้องมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ขีดตรงนี้ขีดตรงนี้ครับยังไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละบนครับขีดไม่เหมือนกัน ก็แก้แก้ไปเรื่อยนะครับ ไม่มี
นี่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ก็คือดูที่ความสวยงามนะครับ ความสวยงามครับ ชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นครับ ไม่มีตายตัวนะครับ เพราะว่า ว่าวจะขึ้นดีไม่ดีนะครับ อยู่นู่นครับ อยู่ปีกบนนะครับ การดามแล้วก็การเหลาให้คลายปีกดีนะครับ จะอยู่ ด้านบนมากกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบ เล็กน้อยนะครับ ถามว่ามีผลไหมก็ไม่มากนะครับ แต่จะมีผลคือปีกบนนะครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็การเลือกอกกลางก็มีผลเหมือนกันหนักก็จะขึ้นยากครับ ต้อง เบาๆครับ ตัวนี้ก็จะเน้น หัวนะครับ ด้านบนนะครับจะน้ำหนักเยอะหน่อยก็ด้านล่างก็จะน้ำหนักเบานะครับ เพื่อว่า ให้ว่าวช่วงปลายนะครับ มันสะบัดลมนะครับมันสะบัดลมทำให้ว่าวขึ้นดีนะครับ เดี๋ยวยังไงก็
สองตัวสองตัว
รอชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
EP หน้า EP หน้า
ปลายปีนะครับปลายปีนะครับปลายปีนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ปลายปีพศ 2567 นะครับ
เจอกันที่ไหนครับ
เดี๋ยวเจอกันครับที่ห้วยลาดครับผม
เขาไปแปะ
เจอกันบ้านสง่างามก็เจอนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับ โอเคนะครับผม
เวลาเขาจะวาดรูปเขาจะมา
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ